หนูขอมอบหัวใจดวงน้อยๆนะคะให้กับวัดแห่งนี้นะคะวัดไผ่เหลืองนะคะจังหวัดนนทบุรีนะคะเพราะว่าทำไมรู้ไหมคะ หนูจะเล่าให้ฟัง หนูดีใจมากนะคะหนูดีใจมากพระเดชพระคุณแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่ง พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะได้มอบเครื่องเล่นแผ่นเสียงเขาเรียกแบบนี้หรือเปล่า เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะคะอายุไม่ต่ำกว่า60 ปีนะคะมอบให้หนูแหละค่ะแล้วก็ เครื่องเล่นนี้นะคะ เล่นได้ทั้งแผ่นเสียงแล้วก็เป็นเทปนะคะโอ้โหแบบ สวยมากนะคะแล้วก็ดูแบบคลาสสิกมากๆนะคะหนูต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ แล้วก็ขออนุญาตฝากสักหนึ่งบทเพลงนะคะให้กับพี่น้องจังหวัดโคราชนะคะกราบเท้าย่าโมค่ะ